สวัสดีค่ะ อันนี้แมวตัวนี้ฉี่ไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวทำ catheter สอดเข้าไปนะคะ ใส่สารหล่อลื่นเนาะ จับจูให้มั่นเนาะ แล้วก็ค่อยๆสอดนะ บางตัวก็จะสอดยาก บางตัวก็สอดไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็เวลาสอดต้องใจเย็นๆ เพราะส่วนใหญ่มันจะมีนิ่วฝังอยู่นะคะ ก็บางตัวซึมยาได้ บางตัวซึมไม่ได้เนาะ เวลาขั้นตอนค่อยๆดึง แล้วก็ถ้าไม่เข้าก็ต้องฝัดเนาะ